ครับสวัสดีครับ ผมชื่อสมชัยนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท SiS Distribution ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ผมก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ บริษัทก็ทำธุรกิจด้าน ไอ ที Distribution นะครับจำหน่ายสินค้า ไอ ที ครบวงจรนะครับ ก็ มีสินค้าจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีลูกค้าจำนวนมากนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ คือเราทำมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีฐานลูกค้าเยอะนะครับ มียอดขายปีนึงก็ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งใน ผู้ที่นำเข้าสินค้า ไอ ที เข้ามาป้อนให้กับประเทศไทยนะครับ ธุรกิจเราเป็น ไอ ที Distribution นะครับ เราก็มีออเดอร์สินค้าเนี่ยเข้ามาจำนวนมากในแต่ละวันนะครับ แล้วก็เราเองเราก็มีเรียกว่ามี commitment กับลูกค้านะครับว่าออเดอร์ที่สั่งมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสั่งมาก่อนเที่ยงเนี่ยเราส่งได้ภายในวันนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าสั่งบ่ายนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องส่งจนหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นระดับของบริการที่เรายืนยันที่จะทำให้ลูกค้านะครับ แล้วเราก็ทำมาได้หลายปีแล้วนะครับ การใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในทุกเรื่องนะครับ ก็ถือเป็นเรียกว่าเป็น Digital Transformation อันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราใช้ตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับ ก็ก็อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าใครที่มี งานด้านขนส่งนะครับ ต้องส่งเยอะๆนะครับ SkyFrog ก็เข้ามาช่วยเรื่องนี้ได้ดีมากนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ ทำให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายได้นะครับ ที่สำคัญก็คือ มันทำให้เรารู้ สถานะนะครับ ว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับ ลูกค้าได้รับหรือยังนะครับ ก็สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้มากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญก็คืออันเนี้ยเป็นซอฟต์แวร์ของคนไทยนะครับ แล้วก็ทาง SkyFrog เขาก็มีทีมงานนะครับ เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เรื่องของการติดตั้งจนกระทั่ง ใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งๆที่บางเรื่องก็ยากเหมือนกันนะครับ ต้องเข้ามาทำงานร่วมกันหลายครั้งนะครับ แต่เราก็ได้รับการบริการที่ดี ก็แนะนำนะครับ ถ้าใคร มีงานลักษณะแบบนี้นะครับ SkyFrog นี่ก็เป็นหนึ่งใน ซอฟต์แวร์ที่จะช่วยท่านได้มาก ครับ